จังหวัดขอนแก่นเร่งช่วยเหลือประชาชนหลังประสบภัยน้ำท่วม 14 อำเภอ จากสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น น้ำที่ล้นจากบึงหนองสองห้องทำให้น้ำยังคงท่วมถนนสายหลักและพื้นที่ชุมชน ขณะที่พบว่าประชาชนในพื้นที่ 14 อำเภอประสบปัญหาน้ำท่วม สภาพน้ำที่ยังท่วมขังบนถนนทางหลวงหมายเลข 2440 หน้าตลาดสดอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ยังคงมีน้ำท่วมขังประมาณ 10-30 เซนติเมตร รถทุกชนิดยังคงสัญจรผ่านไปมาได้ ซึ่งทางเทศบาลตำบลหนองสองห้อง หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 6 องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้นำเครื่องสูบน้ำและเปิดการระบายน้ำออกจากบึงหนองสองห้อง ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำเริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง นายสมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่า สำหรับจังหวัดขอนแก่นมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องมาตลอดทั้งสัปดาห์ ส่งผลให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน พื้นที่ทางการเกษตร สิ่งสาธารณประโยชน์ สะพาน คอสะพาน ถนนหลายสายได้รับความเสียหาย มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 15 อำเภอ 75 ตำบล 431 หมู่บ้าน 6 เทศบาล 57 ชุมชน รวม 10,400 ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิตที่อำเภอหนองสองห้อง 1 ราย อำเภอแวงน้อย 1 ราย จังหวัดได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยให้ความช่วยเหลือแล้ว 14 อำเภอ 68 ตำบล 395 หมู่บ้าน 24 ชุมชน ประชาชนได้รับผลกระทบ 15,279 ครัวเรือน ประกอบด้วยอำเภอชุมแพ บ้านไผ่ เปือยน้อย โนนศิลา บ้านแฮด มัญจาคีรี แวงน้อย แวงใหญ่ ชนบท หนองสองห้อง โคกโพธิ์ชัย อำเภอพล เมืองขอนแก่น และอำเภอน้ำพอง ขณะที่น้ำจากจังหวัดชัยภูมิผ่านลำน้ำเชิญไหลเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ และน้ำจากจังหวัดเลย หนองบัวลำภู ไหลผ่านลำน้ำพะเนียงเข้าสู่เขื่อนอุบลรัตน์ที่ปริมาณ 60 ล้านลูกบาศก์เมตรนั้นถือว่าเป็นวันที่น้ำไหลเข้าเขื่อนจำนวนมากที่สุดในรอบหลายปีนี้ และทางเขื่อนได้ปล่อยออกสู่ลำน้ำพอง ให้ไหลต่อไปยังลำน้ำพอง ลำน้ำชี ซึ่งน้ำยังต่ำกว่าตลิ่ง สามารถช่วยระบายน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปได้ในช่วงนี้ News24 เอกพงศ์ พุทธา ภาพข่าว นิราช ทิพย์ศรี รายงาน